เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะสังเกตเห็นได้ว่าหน้าพระสมเด็จจากสายหลักมือใหญ่ๆตอนนี้เขาเปลี่ยนไปจากองค์ครูยุคเก่าๆเยอะมากๆหรือจะบอกว่าเปลี่ยนไปแทบทั้งหมดก็คงไม่ผิดมากนักใช่ไหมครับเมื่อกำแพงเหล็กอย่างพิมพ์และตำหนิได้พังทลายลงเพราะทนต่อการพิสูจน์ตามกาลเวลาไม่ได้ถ้าพระสมเด็จระดับตำนานพิมพ์ถูกตามนิยมตำหนิสากลหลายสิบจุดครบทั้งหมดแต่คำถามบนหน้าพระกับเกินจำนวนตำหนิที่ชี้ไว้ไปเยอะมิหนำซ้ำปัจจุบันเขาก็ไม่ได้นิยมพระรุ่นแปะตำหนิเสร็จทุกรายอีกแล้วด้วยอย่าดูพระด้วยหูเลยครับอย่าใช้แค่ความเชื่อแล้วเอามือเข้าไปรองมีดโดยไม่ดูธรรมชาติบนองค์พระเลยบางครั้งตำนานกับนิทานก็คล้ายกันจนแยกได้ยากและคนรุ่นต่อๆไปเขาไม่เชื่อแล้วนะครับว่าพระจะแท้ได้เพราะแค่รับมาจากคนนั้นคนนี้ไม่ครับไม่สนแล้วก็ไม่รู้จักด้วย สวัสดีครับเพื่อนๆขอบคุณที่กดเข้ามารับชมคลิปของ4มีนาครับยุคสมัยเปลี่ยนการศึกษาพระเครื่องก็เปลี่ยนมือใหญ่ๆมือหลักๆที่เขาซื้อขายกันก็เน้นเรื่องธรรมชาติการสร้างและอายุเราจะไม่เห็นวัดระฆังเนื้อตึงๆหรือบางขุนพรหมคราบลอยๆแล้วแปะตำหนิรัวๆอีกแล้วเพื่อนๆที่กำลังศึกษารักษาหรือตามหาพระเครื่องยุคเก่าๆหรือพระสมเด็จไว้อาราธนาคุ้มครองตัวสักองค์วิเคราะห์ตลาดวิเคราะห์พระเครื่องในมือดีๆนะครับปิดหูแล้วดูพระและไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้หลักการไหนในการวิเคราะห์พระในมือตัวเองการสร้างต้องถูกยุคและอายุต้องได้เรามาเช็คบางขุนพรหมองค์นี้กันนะครับ พุทธศิลป์ของพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมองค์นี้จุดเด่นๆที่เห็นได้ก็คือยอดเกศจะยาวแหลมเศียรกลมโตเป็นเม็ดพริกไทยไม่ปรากฏหูนะครับช่วงลำคอจะยาวช่วงอกและไหล่ไม่กว้างนักแขนซ้ายจะโค้งแขนขวาตรงใต้วงแขนด้านขวาจะเห็นคล้ายเส้นสังกติพาดบริเวณท้องเห็นเป็นร่องเส้นลางๆครับช่วงเข่าจะกลมมนมีเส้นผ้ารองนั่งองค์พระประทับนั่งขัดสมาธิด้านหลังจะเรียบค่อนข้างขรุขระเล็กน้อยและมีรอยครูดบางๆพอเห็นได้ครับ คลินิกพระเครื่อง4มีนายินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนแวะมาทักทายพูดคุยหรือเช็คพระในมือไปด้วยกันตามหลักการสร้างที่ต้องเป็นไปตามยุคและธรรมชาติที่ต้องเป็นไปตามอายุสอบถามนัดหมายโทรหรือไลน์ได้นะครับหลายคนถามมาเรื่องการสร้างผิดยุคคืออะไรยกตัวอย่างเช่นถ้าเราพบพระสมเด็จสักองค์สมมุติว่าเป็นเนื้อทองคำถึงจะสแกนแล้วเจอทองคำเจาะเนื้อในไปตรวจก็ยังเจอทองคำแต่ถ้าการสร้างเป็นงานหล่อเครื่องไม่ใช่การหล่อโบราณแบบนี้ครับที่เรียกว่าการสร้างผิดยุคยังไงก็แท้ทันไม่ได้ เรามาประเมินสภาพกันนะครับเนื้อพระเป็นโซนเนื้อละเอียดสีขาวตุ่นๆองค์พระจะมีการบิดตัวเล็กน้อยคราบกรุรวมกับความชื้นประสานเกาะกับเนื้อพระเป็นผิวชั้นนอกทำให้ดูช้ำๆครับการอยู่การไล่ระดับของคราบบนสันและการสะสมตัวในร่องดูเป็นธรรมชาติพระองค์นี้ไม่ได้ผ่านการใช้ติดตัวมาหนักผิวกรุยังสมบูรณ์คราบเหงื่อสะสมตัวไม่เห็นนะครับคราบด้านหน้าเป็นคราบกรุสีดำๆส่วนคราบด้านหลังจะเป็นหยดๆจ้ำๆสีส้มเข้มๆครับซึ่งคราบกรุหนาด้านเดียวเป็นไปตามที่ควรจะเป็นถูกต้องแล้วครับประเมินสภาพองค์พระสำคัญนะครับพระแต่ละองค์ผ่านอายุมาไม่เหมือนกันเวลาเช็คการสร้างก็เช็คการผสมเนื้อและมวลสารกดพิมพ์ด้วยมือสร้างกี่วาระไม่รู้บันทึกการสร้างไม่มีแม่พิมพ์ทั้งหมดไม่เคยได้ศึกษาพวกตำหนิพุทธศิลป์ไม่มีนะครับยิ่งตำหนิรอยตัดพระสมเด็จแบบตัดเครื่องมานี่ไปกันใหญ่เลยครับ มาเช็คเนื้อพระกันเลยนะครับมองไกลแห้งส่องใกล้ฉ่ำหนึกนุ่มนวลตาจำได้ใช่ไหมครับเช็คเนื้อพระก็คือการเช็คการเปลี่ยนสภาพตามอายุที่เกิดขึ้นเป็นชั้นผิวดังนั้นพระเก่าต้องเช็คผิวนะครับเพราะว่าผิวก็คืออายุนั่นเองแห้งกรอบระดับเดียวไม่ได้ฉ่ำแฉะไปหมดไม่ดีใหม่เก่าต้องมีตามอายุครับพระ160 ปียิ่งผ่านกรุมาด้วยผ่านร้อนเย็นชื้นจัดๆธรรมชาติจะมีแค่มีกับไม่มีไม่ได้ครับก่อนเปิดกรุก็เกือบ100 ปีหลังเปิดกรุก็อีก 50-60 ปีธรรมชาติตามอายุทั้งหมดต้องอยู่ครับอย่าดูแค่เก่าแต่เราจะหาการสะสมตัวตลอดช่วงอายุบนองค์พระนะครับดังนั้นข้อแรกเห็นองค์พระก็ต้องเห็นว่ามีผิวแห้งๆนวลๆสะสมตัวคลุมอยู่ก่อนเลยครับแล้วค่อยเช็คข้อต่อไปกัน ความแห้งนวลเป็นพื้นฐานที่สำคัญนะครับความแห้งเกิดจากการตกผลึกความนวลเกิดจากการสะสมตัวส่องแล้วจะเห็นผิวฉ่ำๆฟูๆจากธรรมชาติใหม่บนผิวชั้นนอกสุดซึ่งต่อไปก็จะเก่าแล้วก็เกิดผิวใหม่ขึ้นอีกทีนึงเป็นวัฏจักรไปแบบนี้ครับเมื่อตลอดช่วงอายุขององค์พระจะต้องเกิดการออกซิเดชันกลไกก็คืออากาศรอบๆขององค์พระมีการเปลี่ยนแปลงร้อนเย็นและเกิดความชื้นเมื่ออากาศร้อนขึ้นความชื้นในองค์พระก็จะระเหยออกมาที่ผิวโดยมีมวลหรือสสารภายในตามออกมาเกิดการแห้งและตกผลึกสะสมตัวเป็นชั้นผิวพระสมเด็จทุกองค์ผ่านธรรมชาตินี้ครับโดยเฉพาะพระที่ผ่านกรุผ่านร้อนเย็นชื้นจัดๆในเจดีย์แคลไซต์หรือการงอกที่เกิดขึ้นและสะสมตัวเป็นชั้นเปลือกผิวจะต้องยิ่งชัดเลยครับแค่ธรรมชาติข้อนี้4 มีนาเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะพอแยกตำนานกับนิทานได้ไม่มากก็น้อยแล้วใช่ไหมครับ เช็คความเหี่ยวกันต่อนะครับถ้าข้อแรกผ่านแล้วถ้าองค์พระมีธรรมชาติ 160 ปี สะสมตัวอยู่เป็นเปลือกผิวจริงๆ ผิวพระจะต้องไม่เรียบ ไม่ตึง ไม่ราบแบน หรือว่ามีธรรมชาติเท่าๆกัน ไปทั้งหมดเหมือนแต่งมา 1 หรือ 2 ระดับถูกไหมครับ เป็นไปไม่ได้แน่นอนครับ ยิ่งการสร้างเป็นพระโบราณด้วยแล้ว เป็นการกดพิมพ์ด้วยมือ ไม่ได้กดด้วยเครื่องมาแน่นๆ ตึงๆครับ เช็คความเหี่ยวของผิวพระเป็นลอนคลื่นละเอียดละเอียดยิบยิบขอบไม่ถึงขนาดจะคมเป็นสันทั้งหมดนะครับ สัมผัสแล้วจะไม่ลื่นมือ ส่องให้สะท้อนกับแสงแล้วจะไม่มันเงาหรือว่าเรียบเรียบแบนๆครับ นอกจากความเหี่ยวแล้วออกซิเดชันและอายุขององค์พระยังมีผลทำให้เกิดความกร่อนย่อยสลายจนเกิดพื้นที่ว่างหรือว่าความพรุนภายในด้วย น้ำหนักองค์พระจะไม่ตึงมือเหมือนพระใหม่ หรือว่าพระกดพิมพ์ด้วยเครื่องครับ จุดถัดมาสำคัญมากๆ คือความหลากหลายครับ 160 ปีเป็นอย่างน้อย ธรรมชาติที่เกิดขึ้นจะไม่หลากหลายไม่ได้ องค์พระจะเกิดธรรมชาติใหม่ ทับซ้อนกับธรรมชาติที่เก่ากว่าไปเรื่อยๆ 160 150 120 150 หรือ 20 ปีก็ตาม ธรรมชาติตลอดช่วงอายุเหล่านี้ยังอยู่ร่วมกันบนองค์พระเกิดและผสานร่วมกันด้วยความชื้น ถ้าเป็นพระแต่งผิวเราจะเห็นคราบเพียง 1 2 หรือ 3 ระดับที่ดูเท่าๆกัน แต่พระแท้เราจะเห็นความหลากหลาย เข้มอ่อนสูงต่ำหนาบาง แห้งมาก แห้งน้อย ช้ำมากและช้ำน้อย ที่ไล่ระดับอยู่ร่วมกัน มีการเกิดผิวใหม่ทับซ้อนกับผิวเก่าสะสมตัวไปเรื่อยๆ แบบนี้ครับ ชั้นผิวหรือว่า Surface เป็นหลักสำคัญในการพิจารณาการผ่านอายุ อย่าส่ององค์พระแค่ตรงๆเข้าไปเท่านั้น เพื่อนๆลองถือองค์พระเป็นแนวนอน แล้วส่องผิวในแนวระนาบ หาที่สว่างๆ เช็คผิวที่การตกกระทบของแสงครับ ถ้าเห็นผิวคือมีอายุ ถ้าไม่เห็นผิวคือไม่มีอายุ ถ้าเห็นผิวแล้วก็ต้องเช็คต่อว่าเป็นการสะสมตัวมาด้วยนะครับ พระสมเด็จเราเริ่มต้นกันที่ 160 ปี เช็คดูว่ามีผิวหรือไม่มี ถ้ามีแล้วเป็นการสะสมตัวมาตลอดช่วงอายุ หรือว่าแต่งคราบเอา โดยเช็คที่ความหลากหลายครับ แล้วก็ปิดหูดูพระ ไม่ดูพระด้วยหู ไม่ดูแท้ด้วยความเชื่อนะครับ สำหรับการเช็คคราบกรุ คราบกรุเกิดจากสิ่งที่อยู่ภายในเจดีย์เช่น คราบปูน ฝุ่น หรือว่าดิน สะสมตัวยึดเกาะตัวกับเนื้อพระด้วยความชื้น เวลาที่เพื่อนๆพิจารณาคราบกรุให้ตั้งโจทย์ไว้เสมอว่าคราบกรุเป็นการสะสมตัวมาเรื่อยๆ ต้องมีหลายระดับที่ทับซ้อนกันนะครับ ยึดเกาะผสานแทรกซึมกับเนื้อพระด้วยความชื้นครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็มาอยู่บนองค์พระทีเดียว พร้อมๆกันเท่าๆกัน แล้วก็ยึดเกาะด้วยกาวผสมสีอบหรือใส่ความร้อนเร่งให้กาวและสีแห้ง คราบจะดูเป็นก้อนๆลอยๆอยู่บนเนื้อ ผิวก็จะดูแห้งๆกรอบๆเพราะอบเร่งมา ธรรมชาติทั้งองค์พระจะดูมีแค่ระดับเดียว และไม่มีร่องรอยจากความชื้นที่ทำงานกับองค์พระมาแล้ว 160 ปีเลยครับ หลังจากหมดยุคลงเตี้ยมยุคแปะตำหนิปั้นดารามาสักพักใหญ่ๆแล้วเพื่อนๆน่าจะเห็นการซื้อขายเปลี่ยนมือของพระสมเด็จจากมือใหญ่ๆเขาไม่มีการยึดพิมพ์แบบเดิมๆเขาชี้ที่การสร้างแท้กันที่อายุหมดแล้วครับเพื่อนๆครับพระตำหนิพระตำนานมองตลาดดีๆนะครับไม่ใช่ว่าเห็นลดราคารอบดึกเลหลัง 80-90% แล้วเอามือเข้าไปรองมีดพระสมเด็จยุคเสร็จทุกลายนี่ถ้าแค่ไม่นิยมหรือแค่จบรอบยังไม่เท่าไหร่ครับแต่ถ้าไม่แท้ด้วยแล้วก็ เอาเป็นว่าหลายๆอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้วครับศึกษาก่อนสักนิดดีกับตัวเพื่อนๆเองครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากคลินิกพระเครื่อง4มีนาไว้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับพระแท้การสร้างต้องเป็นไปตามยุคและธรรมชาติจะต้องเป็นไปตามอายุแน่นอนครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมทุกกำลังใจดีๆที่ส่งมาให้ทุกการสนับสนุนที่มอบให้กันมาเสมอขอบพระคุณมากๆนะครับพระแท้อาจจะไม่ได้หายากเท่าพระแพง แล้วไว้พบกันใหม่สุขกายสุขใจครับ